วงการบันเทิงเตรียมเปิดตัวคู่จิ้นคู่ใหม่ บิวตี้ ศุภิสรา มิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า จับคู่กับพระเอกหน้าใหม่ เซียน กรฟ้า ในผลงานการแสดงเรื่องแรก หลังภาพคู่หลุดออกมาเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆ ด้วยเคมีที่เข้ากันอย่างลงตัว บิวตี้เตรียมโชว์ฝีมือการแสดงเต็มที่ ประกบคู่กับเซียนที่มาพร้อมเสน่ห์เหลือล้น แฟนๆ เตรียมรอชมความฟิน จิกหมอนของคู่จิ้นคู่ใหม่นี้ได้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ บิวตี้ ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาลค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเซียนกรฟ้านะครับผม
อ่ะน้องเซียนก่อนอ่ะน้องบิวตี้ก่อนดีกว่า
คุณหน้าคุณตากันดีเลย
วันนี้มาถ่าย fitting เนาะคุณหน้าคุณตากันเลยหลังจากที่ประกวดมิสแกรนด์จบแล้วยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็งานเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ ก็ฝากบอกมิมิไปแล้วว่าติดตามผลงานบิวตี้หลังจากนี้ด้วย ไม่ว่าไปในทางไหนเนาะ แล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีงานภาพยนตร์หรือว่างานซีรีส์เข้ามาก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็จริงๆรู้จักกันผ่านอ่าเป็นอ่าผู้จัดการเองค่ะเป็นค่ายเดียวกันก็ฝากด้วยค่ะพี่เซียน
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ลองถามพี่เซียนดูว่ามีช่องทางการติดต่ออะไรบ้าง
ตอนนี้เรียนอยู่ที่มกรุงเทพครับแล้วก็เหมือนมีทางผู้ใหญ่ติดติดต่อมาทางพี่โยครับผม
ค่ะ
ว่าอยากให้มาถ่ายซีรีส์
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่ครับไม่ไม่เคยเลยเป็นครั้งแรกเหมือนกันก็อยากลองเหมือนกันครับแต่ก็มีมีซีรีส์คู่กับบิวตี้ครับตอนนี้
ค่ะ
ก็รอติดตามนะคะว่าจะมีซีรีส์คู่กันหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมไปบอกผู้ใหญ่ให้มาจ้างเยอะๆนะคะ
อืม
นิดนิดหน่อยๆครับ
อืมต่างกันไหมคะกับงาน TikTok กับงานในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างกันเยอะเลยครับผม
เราต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ปรับปรับตัวเยอะครับคนคนละอย่างกันเลย
อืม
TikTok ก็เหมือนถ่ายถ่ายเล่นๆแต่อันนี้ค่อนข้างจริงจังอยู่
อืมตื่นเต้นไหมคะ
ส่วน
ตื่นเต้นมากครับ
ส่วนใหญ่คอนเทนต์ใน
อืม
TikTok เราเป็นยังไงคะน้องเซียนเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยครับถ่ายชีวิตประจำวันถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปเรื่อยครับ
แต่เราเป็นคนคิดคอนเทนต์เอง
ใช่ครับผม
จนเหมือนผู้ใหญ่มาสะดุดว่าเห็นความสามารถเราในในแอป TikTok ก็เลยวันนี้ก็คือมาทาบทามเนาะเตรียมมีซีรีส์ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือก็นี่แหละว่าเราติดตามซีรีส์แรกด้วยนะคะ ก็
อืม
มีมีจะมาดูไหม
นี
นี่
่
ซีรีส์แรกเราก็ต้องเล่นคู่กันถูกไหมคะประมาณนั้น
ค่ะใช่
ซึ่งหลายๆคนจับจิ้นแล้วรู้สึกไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ รอติดตามดีกว่าว่าซีรีส์ที่ออกมาจะเป็นแนวไหนนะคะอืมแต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
อืม
ไม่ติดครับได้ครับผม
อืม เป็นไงบ้างเจอน้อง
อืม
น่ารักครับน่ารัก
อืมได้มีโอกาสคุยกัน
เห็นผ่านๆเห็นผ่านๆในมิสแกรนด์อยู่ครับ
คุยกันนอกร่องนอกรอบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
แต่คือเคยเคยเห็นผลงานบิวตี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะแล้วบิวตี้ล่ะคะเคยดูผลงานทางช่องเขาไหมคะ
เคยเห็นผ่านๆค่ะก็ดูแล้วก็ผู้จัดการส่งมาว่าเอ้ยเราจะได้เล่นกับหนุ่มคนนี้นะบอกว่า
อื ม
เราก็ไปส่องว่าเออใครยังไง
อืม
อืม
หน้าตาเป็นยังไงน่ารักไหมแต่ก็น่ารัก
ค่ะ น่ารักไหมคะ
อืม
ค่ะน่า
เจอ
ไปเม้นไหมคะไปคงคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
รัก ก็ไปตามไลค์อะไรอย่างนี้
อ่า
อย่างนี้พอหลังจากนี้ก็ต้องรอ fitting ในเรื่องของเคมีที่จะเข้ากันเนาะว่าเพราะว่าเดี๋ยวพอเราแบบต้องรับงานคู่มีงานคู่กันแล้วก็ต้องมีความที่เป็นเคมีตรงกันด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะพี่
ครับผม บทบาท ตอนนี้ยัง ยังไม่ได้คิดไว้เลยครับแต่ก็น่าจะเป็น อยากเป็นตัวหลักอยู่เหมือนกันถ้าถ้าสามารถเป็นได้นะประมาณนั้นครับ
อืม อืมก็คือพระเอก
ครับผม
อ่าน้องบิวตี้ล่ะคะ
พี่เขาอยากเป็นพระเอกหนูก็ต้องอยากเป็นนางเอกสิคะ
อื
อ้าว
ม
ค่ะก็ Beauty นะคะ TikTok หลักนะคะ Beauty เอส พี เอส อาร์ underscore นะคะ Instagram นะคะ Beauty เอส พี เอส อาร์ ค่ะ
อืม
อ่ะอย่างน้องเซียนถือว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่แกะกล่องเลยฝากให้หลายๆคนมาติดตามในช่องทางโซเชียลของเราหน่อยค่ะ
เซียน
ก็ฝากนะครับ TikTok S I A N เว้นวรรค K F P นะครับผม Instagram เซียน underscore กรฟ้าครับ